สวัสดีครับวันนี้อยู่กับแอป Royal Casino นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นการแข่งของไฮโลนะครับ ผมก็มาแข่งนะ ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ก็แข่งไปได้ สิบ เท่าไหร่ละ สิบเจ็ด นาทีนะครับ เหลือเวลา สิบสาม นาทีนะ มาแข่งครึ่งชั่วโมงนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ อ่า มันออกเบิ้ล อ่า ถ้าออกเบิ้ลนี่เราจะขาดทุนนะครับ อันนี้เทคนิคของการเล่น อ่า ไฮโลผมนะ ผมก็มาลงช่วงแข่งขันนะครับทุนผมมาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น ชิปนะครับ อ่ะ ลงรอบนึงเนี่ยรอบละเกือบ สองแสน ชิปนะ อ่ะ ปกติเนี่ยผมจะลงไม่ลงห้าต่ำนะครับ แต่ว่ารอบนี้ผมลงนะครับ เพราะว่าช่วงนึงมันรู้สึกว่าจะออกบ่อย แต่ว่าตอนนี้เริ่มไม่ เริ่มไม่ออกอีกแล้ว แต่ผมลงแค่ ห้าพัน พอ อ่ะ โอเค ถ้ามาแบบนี้เราได้นะครับ อ่ะ คะแนนเราก็อยู่ที่อันดับ สามสิบเก้า นะ โอ้โห คนเล่นเยอะจัดนะครับ เออ ช่วงนี้แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย อี พี ก่อนนี่ที่ผมทำคลิปไปนะครับ รอบก่อน คือคะแนนผม สี่ล้านเนี่ยผมก็ได้ที่หนึ่งแล้วนะ โอ้โห แต่ว่ารอบนี้คะแนน คะแนน สี่ล้านเนี่ย โอ้โห อยู่ที่อันดับ สามสิบเจ็ด นะ อันในส่วนของรางวัลรอบก่อนผมเข้าใจผิดนะ คืออันดับหนึ่งจะได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย อันดับสองจะได้น่าจะได้ แปดเปอร์เซ็นต์ อันดับสาม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย ใช่ไหม มันจะลดอันดับลงมาเรื่อยนะครับ ส่วนอันดับ สามสิบถึงห้าสิบ เนี่ยจะได้ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะ ก็คือ อ่า ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ หนึ่ง เอ้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับ หกถึงสิบ เป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอันดับ ห้า สี่เปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะเพิ่มไปเรื่อยจนอันดับหนึ่งก็คือได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของรางวัล อ่า ลัคกี้มืออาชีพนะครับ รางวัลตอนนี้ สิบหก เอ็ม นะครับ อ่า ได้คะแนนอันดับหนึ่งก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ล้านนะครับ อ๋อ แต่ว่าช่วงเที่ยงนี่ดูเดือดมากนะ โห รอบก่อนที่ผมได้ที่หนึ่งเนี่ยไม่ ไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าคนเล่นน้อย โอ้โห ถ้าออกเบิ้ลนี่งานงอกนะครับ ออกเบิ้ลนี่ผมขาดทุนนะ แต่ว่าจะอยู่ว่าจะขาดทุนมากหรือน้อย ลงทุนไปเกือบ สองแสน ชิปนะครับ อ่า ผมลงไปหนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นกับห้าพันชิปนะครับ อืม ถ้าออกเบิ้ลเนี่ยมีเสี่ยงนะครับ เอ่อ ในสูตรนี้เนี่ยมาเสี่ยงก็คือถ้าออกเบิ้ลเรา เราขาดทุนแน่นอนนะครับ อ่า จะเสียมากหรือเสียน้อยแค่นั้นเอง ไม่ใช่ว่าเทคนิคที่ผมเอามาใช้มัน มันไม่มีโอกาสขาดทุนนะ มันมีโอกาสนะครับ อืม ถ้ามันเบิ้ลมาเราเสี่ยงนะ อ่า แต่ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เราได้นะครับ อ่า เราลงทุนไปเกือบ สองแสน ชิปเนี่ย เราได้กำไรมา สามแสน เอ้ย สามหมื่นห้าพัน นะครับ ก็คือผมมาลงก็นับคะแนนไปเรื่อยๆได้อยู่นะ อ่ะ ได้รางวัลถึงได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะถ้าถึงห้าล้านคะแนนเราก็จะได้รับชิปฟรีนะครับ หนึ่งแสนชิปนะตรงนี้ ก็จะมีให้นะครับรางวัลอันดับอีกสิบนาทีนะครับ ก็เล่นไปผมลองมาย้ำสูตรนี้อีกทีนึงว่ามันจะได้ไหมอืมแต่ว่าโอ้โหตอนกลางวันคนเล่นเยอะนะครับ เฮ้ยทีแรกผมนึกว่าคนคนจะเล่นน้อยนะเกม Royal Casino นะ ที่ไหนได้คนยังเล่นเยอะอยู่นะ แต่ว่าเหมือนเราไม่ไม่ได้ค่อยเข้าแข่งขันสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะตอนนี้อยู่อันดับสามสิบเอ็ดแล้ว ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะ เออ ขอเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมเนี่ย อยู่อันดับยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบโอ้โหอีกเก้านาทีไม่น่าจะทันอ่ะรับ แสนชิปฟรีก่อนนะครับอ่ะรับไปปุ๊บโอเค อ่ะถ้ามีเทคนิคผมก็ จะลองแข่งลงเรื่อยๆนะในส่วนของ อ่าตัวนี้นะครับ ไฮโลแต่แต่ว่ารอบนี้เบิ้ลละเราเสียละ อ่ะขาดทุนไปแสน อ่าหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันชิปนะครับอืม แต่ว่าตอนทุนผมมาอยู่ที่ อ่าสามแสนหนึ่งหมื่นชิปนะประมาณนี้ที่ผมจำได้นะครับ อืม แต่ช่วงที่มันเวลาแข่งขันเนี่ยมันค่อนค่อนข้างถือว่าพอได้อยู่นะครับแต่ถ้าเล่นหลังช่วงที่มันไม่ได้แข่งขันรู้สึกว่าจะออกเบิ้ลตลอดเลย แล้วเราก็จะขาดทุนหนักมากนะครับอ่ะตอนนี้เรายังพอได้นะครับอืม แต่ว่าสิบเอ็ดไฮโลกับหกต่ำผมไม่ลงนะ ถ้าลงเราก็จะพอได้อยู่ แต่ว่าผม ลงไปธรรมดาดีกว่า คือเราเจ็บเราก็ไม่เจ็บเยอะนะครับ เช่นหกต่ำเนี่ย นานๆทีออกนะห้าต่ำเช่นกันนะ สิบเอ็ดไฮโลก็นานๆที ผมก็เลือกลงแค่ประมาณแค่นี้นะครับ นะลุ้นต่อไป อันดับสามสิบสองแล้วหืมขออันดับ หนึ่งในสามสิบก็โอเคละ โอเคโอ้โหอีกละหกสี่เอียว สิบเอ็ดไฮโลได้เท่าไหร่ได้สองแสนชิปเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย อ่ะตอนนี้คูณสิบเอ็ดอยู่อ่ะสองแสนชิปเหมือนเดิมนะครับอืมก็ได้มาห้าพันนะ อ่ะก็ดีกว่าขาดทุนนะครับ อ่ะคะแนนห้าล้านห้า เฮ้ยอันดับหนึ่งมาคะแนนเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โหอันดับสามสิบคะแนนห่างกันอยู่สี่แสนนะ คือผมอยากเล่นเบ็ดละสองหมื่นนะแต่ว่า เราชิปน้อยนะครับถ้าจะแข่งกับคนเนี้ย คือทุนเขาเยอะแน่นอนนะครับที่มาแข่งตอนกลางวันโอ้โหอย่างเยอะ กลางคืนเมื่อคืนนี่ผมเล่นตอน เอ่อเวลาเนี่ยช่วงสองทุ่มนะน่าจะประมาณสองทุ่ม อ่ะรอบนี้ขาดทุนไม่เยอะนะมันมาเบิ้ลนะห้าเอี่ยวๆนะครับ ก็ได้ห้าต่ำไปแล้วก็ห้าห้าหนึ่งอืม ห้าต่ำเราก็ได้เดี๋ยวเอี่ยวต่ำเราก็ได้โอเค อ่ะ รอลุ้นต่อไป คะแนนอยู่ที่ สามสิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ อ่ารอบรอบเมื่อกี้แปลว่าเขาเล่นไม่ได้นะ แต่ว่าคะแนนเราเพิ่ม อืม เมื่อกี้คะแนนอันดับ สามสิบ ยัง อ่า ห้าแสนเท่าไหร่ ห้าแสนเก้าเหมือนเดิมนะครับ ห้าล้านเก้าเหมือนเดิม ขาดทุนเท่าไหร่เบิ้ลอีกแล้ว โอ้โห เออ สิบเอ็ดไฮโล จะบ้าตาย เฮ้ย โอ้โห ชิป โอ้โห ชิปจะหมดแล้วนะครับเนี่ย คงต้องลด bet แล้วล่ะ มันเสี่ยงนะ ก็คือถ้าเบิ้ลมา โอ้โห เบิ้ลแบบ สองสามรอบติดนี่แล้วก็เจ๊กเหมือนกันนะครับ ถ้าเล่น bet สูงนะ ขอแค่ไม่ต้องเบิ้ล เออ ถ้าไม่เบิ้ลอย่างเงี้ยเรา เราได้นะครับ อืม นี่แหละที่ต้องการนะครับ อ่ะ สองแสนเจ็ด โอเค เหลืออีกห้านาที อ่ะ เล่นจบเอาอันดับดีกว่า ผมลองมาเช็คอันดับเฉยๆนะ ลองมาแข่งดูเฉยๆ ตอนนี้เดี๋ยวผมลอง หาเทคนิคพวกเล่นบาคาร่าอะไรต่างๆดูนะ ว่ามันจะพอได้ไหม บางทีผมเล่นไปแล้วก็ชิปหมดนะ คือลองไปหาเทคนิคนั้นเทคนิคนี้ดูนะครับ ใครที่มีเทคนิคอะไรก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ เผื่อผมเอามาลองใช้ดูนะครับ เผื่อมันจะ work นะ โอ้โห ลงไป ขาดทุนไป แปดหมื่นห้าพัน เป็นเงินเนี่ยที่เราไปขายก็ประมาณ แปดบาทห้าสิบตังค์นะครับ โอเค เหลือ สี่หมื่น ชิปละ อือหือ โอ้ อ่า ส่วนรางวัลนี่ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อ่ะ อยู่อันดับ สามสิบ แล้วนี่หว่า อ่ะ ก็ไต่ลงมาขอแค่อย่าตก สามสิบ ก็พอ อย่างน้อยเราก็จะได้ชิปอยู่ที่ อ่า แสนเจ็ดนะ อย่าเบิ้ล โอ้โห เบิ้ลอีกแล้ว ไม่เป็นไรได้สี่สูงนะครับ อ่ะ ก็จะเจ็บไม่เยอะ ได้เท่าไหร่ โอ้โห แสนสาม โอ้โห ไม่มีทุนลงรอบต่อไปเลย อ่ะ รอบนี้เราก็ได้ลงที่มันลดลงนะครับ ผมก็จะลงเป็นละห้าพันละ เพราะว่าเมื่อกี้มันลงรอบละสองแสนนะ ซึ่งเราหมดนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ลงออโต้ต่อ ก็คะแนนตก สามสิบเอ็ด ละ งานงอกละ ชิปไม่พอนะครับ ผมมาทุนมาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นชิป โอ้โห เบิ้ลอีกแล้ว งานงอกนะ ถ้าเบิ้ลบ่อยๆนี่ก็หมดเหมือนกันนะครับ สูตรนี้เสี่ยงเยอะนะครับ มาเบิ้ลซะขนาดนี้ ถ้ามาสามลูกนี่บอกเลยว่าหมดตัวแน่นอนนะครับ อันนี้ขณะผมเหลือเล่นเบ็ดละ เอ่อ เท่าไหร่ เก้าหมื่นห้านะ อืม เกือบแสนชิปนะลงรอบหนึ่ง เหลืออีกสามหมื่น ไม่ใช่อีกสาม อีกสามขั้น อีกสามนาที เออ โอ้โห คะแนนห่างกันเยอะเลย อ่ะ เราได้รางวัลปลอบใจก็ไม่เป็นไร ก็ได้ เนี่ย อ่า ได้แปดหมื่นอยู่นะ เราค่อยรอแข่งไปเรื่อยดีกว่า เพราะว่าผมวางเบ็ดละห้าพันไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าต้องมีทุนอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน นะรอบหนึ่ง แต่ถ้าเสียไปสองรอบนี้ก็จบเลยนะครับ ถ้ามันมาเบิ้ลสองรอบเนี่ย ทุนหายแวบเลยนะ อ่ะ ออกอะไร ขอแค่ไม่เบิ้ลก็พอละ จะออกอะไรก็ออกไปเออ อ่ะ เราไม่ลงห้าต่ำเลยรอบนี้ เออ พอเราไม่ลงแล้วมันมานะ ดีมาก อืม อ่ะ ก็ได้ชิปเพิ่มมาห้าหมื่นนะครับ อืม โห ห่างกันอยู่เยอะเลยนะ อ่ะ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ยังรู้ว่าคนเล่นแข่งเยอะนะ มันไม่ได้มีน้อยๆนะครับ ผมก็นึกว่าโรโยมันล้างไปแล้ว ที่ไหนได้ก็คือเขารอแข่งนะครับ เขาพวกเล่นที่เล่นเป็นมืออาชีพอะ มา โอ้โห เบิ้ลอีกแล้ว โคตรเศร้าเลย อ่ะ ขาดทุนเท่าไหร่ โอ้โห ขาดทุนห้าหมื่นนะรอบนี้ อ่ะ รู้สึกว่าจะเจ็บตัวอยู่ อืม อ่ะ ไม่เป็นไร เราก็เล่นเบ็ดแค่นี้ เจ็บตัวเจ็บไม่เยอะนะ แต่ถ้าเบ็ดสูง ถ้าเจ็บก็เจ็บเยอะ ถ้าได้ก็ได้เยอะนะครับ ถ้ามาเบิ้ลสามเกมติดเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าจุกนะ นะ รอลุ้นไปก่อน อ่ะ เหลืออีกหนึ่งนาที โอเค ถ้าไม่เบิ้ล บอกเลยผมยิ้มอ่ะ ยิ้มอ่อนเลย อ่ะ ก็ได้มาเพิ่มสองหมื่นนะ โอเค โอ้โห อันดับน่าจะชัวร์แล้วล่ะ ไม่ได้อันดับสามสิบละ คะแนนยังห่างอยู่เยอะเลย คือถ้าผมเล่นเบ็ดละหมื่นเนี่ย ก็พอจะได้อยู่นะ แต่ว่าเนี่ยเรา เราชิปเรามีจำกัดนะครับ มา โอเคเบิ้ลอีกแล้ว งานงอกเฮ้ยแล้วออกหกต่ำด้วยนะ เออ แล้วเราไม่ลงไง คือยังไม่อยากลง คือจะให้ลงโต๊ะทุกตัวเลยไหม ลงโต๊ะทุกตัวนี่งานงอก อ่ะ ลองลงไปดิ เอาไม่ลงสิบเอ็ดไฮโลเนี่ย ลงต่ำเนี่ย นี่ผมลงไปรวมทุนทั้งหมดเนี่ย หนึ่งแสนกับห้าพันชิปนะครับ อ่ะ เหลืออีกยี่สิบวิ โห ได้รางวัลเท่าไหร่วะเนี่ย คุ้มไหมมาแข่งเนี่ยได้เก้าหมื่นรางวัล อ่ะ ดีกว่าไม่ได้เนาะ อ่ะ หกต่ำมาดิ โห มานี่ก็สูงละ เออ จะได้ทุนไหมเนี่ย อ่ะ โอเค ก็ขาดทุนไป สองหมื่นห้าพัน นะครับ รอบนี้ อ่ะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อย ได้อันดับ สามสิบสอง ได้ เก้าหมื่น ชิปนะ ขอแคปหน้าจอนิดนึง อืม อ่ะ โอเค ผมก็ อ่ะ เดี๋ยวเล่นอีกรอบนึงก็พอละ อ่ะ อ๋อ ชิป อ๋อ มันบวกให้แล้วนะครับ ผมก็ว่าผมลงไปแล้วนี่ว่าทำไมทุนยังเหลือเท่าๆเดิม อืม โอ้โห เบิ้ล ถ้าเบิ้ลนี่งานงอกนะครับ บอกเลย โอ้โห อย่างเจ็บ เจ็บเลยนะครับ อ่ะ เจ็บไป สามหมื่นห้าพัน ชิป อ่ะ ตอนทุนผมมาผมมีอยู่ สามแสนหนึ่งหมื่น ก็ขาดทุนไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับ แข่งได้ เราได้อันดับไม่สูงนะ อืม ส่วนเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ขึ้นมา เท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน เอ่อ เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาเยอะอยู่นะ เราเล่น แต่รอบที่ถึงเราเสียเราก็ได้ทีละแสนชิป แสนชิปเนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรนะ เอ่อ ไม่แน่ใจว่า ยี่สิบ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไหม อ่ะ ในส่วนวันนี้ อ่ะ ผมก็มาทดลองแข่งให้ดูละ อืม แต่ว่าคนเล่นเยอะนะครับ เรา เราสู้คะแนนเขาไม่ไหว เราได้เท่าไหร่เมื่อกี้ คะแนนประมาณ เจ็ดล้านกว่านะ สู้เขาไม่ได้นะครับ ยังอยู่ เอ่อ อันดับอยู่ที่ สามสิบสอง เลย อ่ะ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ